ค่ะกราบสวัสดีค่ะดิฉันนางเกียร์ศักดิ์รุ่งเรืองเป็นกลุ่มของผ้าฝ้ายลายเขียนเทียมเป็นกิจการรายเดี่ยวค่ะกลุ่มของผ้าฝ้ายลายเขียนเทียมคือก่อตั้งมาจากแรงบันดาลใจของชนเผ่าที่มีเอกลักษณ์ที่มีชุดประจำเผ่าค่ะเพราะว่าในปัจจุบันคือเราสามารถนำชุดประจำเผ่ามาประยุกต์เป็นแบบใหม่ให้ใส่ได้ในทุกเทศทุกกาล แล้วก็อยากได้ผ้าไปสู่สากลก็เลยเอาชุดประจำเผ่ามาประยุกต์ใหม่ค่ะ สินค้าตัวใหม่คือเราสามารถเอามาประยุกต์ทำเป็นชุดเซ็ตชุดเดรสเป็นเสื้อที่มันเป็นแฟชั่นสมัยใหม่ให้ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ถ้าแอสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หก หนึ่ง ค่ะ